สวัสดีครับ น้าๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ พาท่านมาลงหมายแม่น้ำปราจีนบุรีเช่นเคยครับหน้าโรงเหล้ามาแก้มือครับ งวดที่แล้วมาปลาม้าครับผมดีกิโลก็ให้ประมาณสัก3 โลนะครับผม หลุดตอนที่จะตักนะครับวันนี้เลยลองมาดูแก้มือดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม จะแก้มือได้หรือจะแห้วนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูครับวันนี้เป็นยังไงครับผมติดตามกันครับ สภาพหมายเช้านี้ครับประมาณ8 โมงกว่าๆครับลมแรงครับวันนี้ อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วครับผมตามพยากรณ์เขาบอกจะอุณหภูมิจะลดลง 3-4 องศาครับวันนี้มาตอนเช้าๆก็เริ่มลมครับหนาวๆหน่อยๆครับไปดูว่าจะมีปลาเข้าครับ แต่ที่มีเริ่มเข้ามากวนได้วิ่งไป 2-3 รอบแล้วครับแต่ยังไม่ฮุบนะครับผมไม่อยู่นะครับผม วันนี้ไปติดตามกันครับ เป็นไงครับวันนี้ไม่มีใครมาเลยครับผมเงียบ ครับเสียงกิ๊กๆๆเลยครับเดี๋ยวลองลุ้นครับ นี่ครับ กระชากหลายรอบนึกว่าอะไร ตวัดขึ้นมาครับผม กุ้งครับผม น่าจะขาดไปแล้วครับเหลือติดไว้แต่กล้ามมาครับผมเสียดายเลยครับผม กี้เดินไปกินขนมครับลาบคันเบ็ดเกือบตกน้ำครับผม คว้าทันไม่อยู่ครับผม แหมมันเอาจริงครับตรงนี้ แหมเผลอหน่อยเดียวไม่ได้ลากหัวทิ่มลงไปครับคว้ามาเลย ไม่ติดครับผมเดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับผม แต้มครับผมปากกาครับ กำมังครับตั้งนานนึกว่าอะไรครับ
Oh no!
ครับ เมื่อกี้มีนานาชาวต่างชาตินะครับชาวจีนนะครับผม มาตกคิงหลิวครับ กลับไปแล้วครับไม่ได้มาขอซื้อปลาครับ ปลากาครับปลากระมังบอกเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่รู้จะทำไงบอก เอาไปต้มเลยครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับผม ครับกลับไปแล้วหิวปลาไปต้มนะครับชาวจีนครับครับ เพื่อนมาเป็นตกเจอกันที่ไม้นะครับผมคุยกันไม่รู้เรื่องครับรู้แต่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ <laughs> เอาไปต้มเลยครับผมครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับวันนี้ครับ ตะกี้ คันไกลๆครับตั้งไว้ วิ่งไปไม่ทันครับ เรียบร้อยครับดึงสู้เบ็ดขาดไปเลยครับ โอ้เป็นคันเล็กก็โน้มยันติดดินเลยครับผม ตรงใต้ร่มไม้ครับแม่ดึงไม่ทันไปเลยครับเบ็ดไม่รู้ปลาอะไรขาดไปเลยครับผม แม่วันนี้มันจะไง 2-3 รอบแล้วครับเดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับครับตะกี้เอาไว้ตรงนี้ครับผม คันนี้ครับโน้มยันติดดินเลยครับ ดึงสู้ เบ็ดขาดไปเลยครับผม เดี๋ยวเอากระดิ่งมาติดให้ดังๆนะครับมันอยู่ไกลครับผม ว่ากันใหม่ครับผมลุ้นกันใหม่ครับ แหมวันนี้หลุด ตอนนี้เวลาเที่ยงหน่อยๆแล้วครับผม ก็ยังไม่ได้ตัวใหญ่แล้วครับผม พอใหญ่เข้าก็เชือกผูกเบ็ดขาดดีครับผม วันนี้สเต็ปที่มาวันนี้ก็จะมีเรื่องของเบ็ดนะครับเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ครับเอามีคุณภาพขึ้นมานิดนึงครับผม แต่ยังติดอีกนิดนึงครับก็เป็นเรื่องของสายผูกเบ็ดครับเล็กไปหน่อยครับเมื่อกี้ กินคันจนดึงสู้มาไม่ไหวครับสายขาดครับเบ็ดขาดติดตัวปลาไปแต่มานั่งเปลี่ยนสาย PE ผูกเบ็ดใหม่ครับผมเดี๋ยวลองดูครับค่อยปรับครับผมเปลี่ยนเบ็ดตัวเบ็ดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสาย PE ใหม่ครับผมดูกันอีกทีสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงดูว่าจะมีตัวเข้าเปล่าครับผมแม่หมายนี้มันขังจริงๆครับ มาแก้มืออีกนะครับผม เข้าเอาไม่ได้สักทีครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับวันนี้ครับผม ตะกี้กับทางนู้นก็ ไอ้วิ่งไปครับ ร้องสนั่นเลยครับ ไอ้กระดิ่งวิ่งไปก็หยุดหลุดอีกแล้วครับผม ตรงนี้ครับ ก็จะวิ่ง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  วิ่งไปถึงนู่นครับไปถึงนู่นหยุดแล้วครับอาจจะปล่อยไปแล้วครับผม ครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับนี่บรรยากาศยามบ่ายๆครับ แดดจัดลมแรงครับวันนี้ ได้ตัวใหญ่บ้างหรือเปล่ามาดูครับผม ลุ้นอีกชั่วโมงนึงครับผมเป็นไงครับผม ครับ ได้ครับ ไกลครับผม น่าจะสัก2 โลกว่าครับผม นาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2หน่อยๆแล้วครับผม ก็ ผลประกอบการวันนี้ครับก็มี ปลากา1ตัวปลากระมัง1ตัวแล้วก็ปลากายไซส์น่าจะ2 โลกว่าอีก1ตัวนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับจากการทดลองเปลี่ยน เป็นเบ็ด มีคุณภาพขึ้นมานิดนึงนะครับผมส่วนสายผูกเบ็ดก็เปลี่ยนใหม่เมื่อเช้าเจอดึงไปทีนึงขาดนะครับผม ก็เลยเปลี่ยน ไอ้สาย PE ผูกเบ็ดใหม่ครับผมก็ โอเคได้ปลากายมา1ตัวไม่งั้นก็คงจะขาดอีกนะครับผมแล้วก็มีดึง คันเบ็ดคว่ำไปตัวก็ไม่ได้นะครับผมก็สูตรเหยื่อสูตรนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับก็มี ไผ่เขียวครับตามคั่วนิดนึงให้มันหอมๆนะครับผมแล้วก็ ขนมปังนะครับ ก็มีหัวเชื้อ ลูกยอ ยอดองลูกยอหมักนะครับน้ำหมักลูกยอนะครับผมเก็บมาจาก ที่บ้านนะครับลองหมักดูมาใช้ก็ มา2 วันก็เข้าตลอดนะครับแต่เราไม่ได้ตัวเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยว เรา ไปดูผลงานวันนี้กันครับ ว่าเป็นยังไงส่วนปลากากับปลากระมังก็ให้คนจีนไปครับมาขอซื้อไม่รู้ทำยังไงก็เอา ให้ไปต้มเลยครับไม่ต้องมีค่าสินสอดนะครับผม
I love you.
ส่วนใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่หมายหน้าครับเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันครับผม ครับผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับ ปลากายครับผม ก็ ปลากากับปลากระมังให้คนจีนเอาไปต้มนะครับผม นี่ก็น่าจะประมาณสัก2 โลกว่าๆนะครับผม ครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมโอเคแล้วครับวันนี้